ใครนอนจมกองเลือดแล้วมึงจะพูดแต่ไม่เกิด
ใจเย็นครับพี่
เอาแม่งเลย
เวอร์
โดนสองให้สามไปพี่ตามยังอยู่นะ บัตรที่ออกนะ
ออก
บัตรที่ออกยาว
โด
นยาวเลย
ใช่ใช่ โอ้ยโทษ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 
มาวงนี้ได้ไงเนี่ยแกเลยเอาไปเลย
ไปอยู่ไปช่วยเพื่อนอยู่
ใครไม่ได้โดนสอง
บัตรพี่ออกนะสอง
ผมทั้งออกทั้ง
ตัวกูแข็งตัวกูแข็ง
แต่พี่รีบจบเลยนะ
เฮ้ยโดนบัตรอะไรวะ
ตายตายแล้วคนนี้สวยใครไม่ไหวบอกใครไม่ไหวบอก ไปหยุดอีเตียน
ไอ้เหี้ยนี่วาร์ป
สวยน้อง โอ้โห
อย่างวาร์ปเลยตัวเหี้ยเนี่ยไม่ไหวหรอก
จัดพี่ออกพี่ออก พี่เลี้ยงหลัง เอาน้องตัดสวย โอ้โหเหลือเยอะจังไอ้คริสเตียน
บอกว่ามันวาร์ปไอ้เหี้ยเนี่ย
เหลือ5ได้อยู่
วาร์ปจริงวาร์ป
เขาจะใช้ท่าอีโม
เดี๋ยวกูฆ่าบุหรี่ใส่เลยสัตว์เนี่ย
เดี๋ยวผมใส่เสื้อใส่
เฮียเนี่ย damage มันเข้า2นี่ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะเล่นคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟโทษไปเลยชนเลยน้องเปิดเลยเหมือนเดิมพี่รอเอา พี่ออกนะพี่ออกไอ้หัวชมพูที่เองเปิด เฮ้ยโดนสองเอาได้น้องหมัดพี่ออกหมัดพี่ออกหมัดพี่ออก
กันออกกันออก
หมัดพี่ออกยาวๆเลยหมัดพี่ออกยาวๆเลย
ที่กูเห็นหัวทุกคนหัวชมพูแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เข้าวงเรา
แก
สวยสวยเมื่อกี้ตัดได้ถูก
เสียตายเลย
ตัดโคตรสวยเมื่อกี้
พี่ชี้สวย
ได้ยาวพี่ได้ยาว
พี่ชี้ได้ยาว
จะพูดก็ตอนตาย
เลี้ยงหลังน้อง
สวย
พูดก็พูดตอนตายแค่ตอนตาย
เฮ้ยเหลือเยอะวะ
ตายน้องสวยพี่เหลือ55
ตายตาย
เหลือ59
ตายหนึ่ง
ยัดไปยัดไป ยัดสองคนพอยัดสองคนพอป่าสองคนพอโอ้ยคริสเตียนได้ลำไม่ต้องแล้วคริสเตียนได้ลำสวย
ยัด
บ้างตอนต่อย
อุ้ยใจเย็นเพื่อน
เดี๋ยวทะเลาะกันอีกไม่เอา
3 ต่อ 3แล้วมา มา คือครั้งที่แล้วที่ซ้อมกับเขาเรากดเขาไป30-5คราวนี้เอาแค่13 30-3มา เปิดบ้านเดิมน้อง เนี่ยทีนี้ไง ที่เราไม้ปัดอุ้ยโทษน้องไอ้เหี้ยพี่โทษอันนี้พี่พลาดเอง
ตัวห้อยแล้วทำไมมันลุมกันตรงนั้นอ่ะตัวห้อยอ่ะ ไอ้ที่
ยากับพี่น้องปัดพี่ออก
รู้หน้าที่กันบ้าง
เฮ้ยตรงนี้โดนสองโหลโหลโหลตรงนี้โดนสอง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตัวเราไม่ได้ออกก่อน
มาพี่ออกนะมาพี่ออกนะ
ช่วยไม่ได้นะ
เออรีบให้จบอ่ะอย่าลากไปไกลดิเดี๋ยวตัดไม่ทัน
จบแล้วจบแล้วจบตัวนี้ได้ละ
เฮ้ยพี่ตายพี่จะตาย ตัด ตาย
ต่อยนี่อยู่
สวย
ตายสองตายสอง
เฮ้ยช่วยชิมารู้หน่อย
ดูคนไหนวะ
นี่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 
ตายแล้วมั้ง
เฮ้ยได้อยู่ตัดตัดเออตัดตัด ใจเย็น เอาเชี่ยเขาได้ลำพอดีเลย เอาน้องสวย สวยยัดไปสวยเฮ้ยเอาเนี่ยดูดิ เอาเชี่ยไม่เล่นกอแตกเฉยเลยอ่ะ ใช่ป่ะเมื่อกี้มันเล่นกอแตกเองใช่ป่ะ
มันเด้งหลังอ่อนมั้งเด้งหลังอ่อนแล้วผมต่อยสาวเลย
ไม่พี่เห็นอ๋อภาพเองเห็นมันก้มหลังใช่ไหม
เออมันก้มผมไปสาวตลอด
แต่ภาพเห็นมันยืนปั๊มหมัดเอง 4-2พี่เจมเมื่อไหร่จะทำ line up เนี่ย
ขอเป็นผีหน่อยได้กัน
ไปทำไงอ่ะ
เอาไปยังไหนวะเองเอาไปยังไหนดีปะ
50 50
เติม50 บาท ที่อย่างชอบ
เป็นเสื้อเว้ย แล้วผมก็หาไอ้พวกเสื้อ
มาแล้วพี่
ที่มันล่อง
มาเข้ามาแล้ว
ไม่แล้วมันอยู่คนไหน
ชวนสองมาเดิมไป
เดินดูให้
เปิดบ้านมาเดิมน้อง
ต้องห่วงได้ใส่แน่นอนมันไม่หายไปไหนหรอก
ห้อยวิ่งนำไปเลยห้อยอ่ะ
โดนสอง
เฮ้ยตรงนี้โดนสามตรงกลางโดนสามโหล
รับผมมัดออกแล้วก็โดนรับ
มาพี่ออกเหมือนกัน
ทับทิมเนี่ย
โอ้โหตีไม่ออกเลยเนี่ยเกินไปเปล่า
บางตัวมันตีมาตรงแรก
พี่มีใครว่างมาตัดผมปะ
เอ้ยตัดให้น้องหน่อย
ผมบัมอยู่อะ
เออ
ไม่เป็นไรพี่ตายคู่ เฮ้ยตาย
แค่เสียงมันลอยอย่างวะ
ไม่มันวิ่งหนี เวทหนี ปัดออกนะ
ไปแล้ว
แดงใกล้ตายพี่ได้ผมแดงยาวปล่อยเลย ลำคู่ ปล่อยมันออกแค่นั้นแหละสวย เมื่อกี้เองบัมตายใช่ไหมน้องชาดำ
ไอ้ผมได้มันหมัดหนึ่งมันเล็งมาเดียวผมตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แกนต่อยเลยเดินโทษเลยครับ
โอเคโอเคโอเคครับ
ไปเล่น easy เมืองใหม่แล้วไอ้ที่กูเบื่อ
easy เมืองใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> easy เมืองใหม่ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะไปลงด้วยนะถ้าเป็นประเทศเปิดใหม่
เปิดใหม่เปิดใหม่แน่นอน
เดี๋ยวอาจจะไปลงด้วย
ที่จะเป็นการประเทศยุติธรรม
อะไรวะ
ประเทศใหม่
อาบู
ประเทศที่ลุงตุงทำ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เลย
เมื่อกี้กูเห็น กล่อง
ประเทศนี้ไม่มีเปิดข้างรักใครเหรอวะ
ไม่กดที่ขวาเฉยบางทีมันบังมันจะเหมือนมือมานะ แล้วเหมือนมือเล็ง
แกนนับ
โอเคโอเค
ยอม
ตีเนี่ย
ตอบไปหลอดไปหลอด
ไปไปไปเอาตีนเหลืออยู่
เชื่อเลยก็หาว่าเยอะ
น่ารักดีด้วย ไม่ถ้าเต้น เต้นดูหนังใครจะบังกัน น่ารักดีว่ะ